สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วเราตอนนี้ผมก็เลยเล่นมาสักพักหนึ่งเพราะว่ามันอะไรนะไออ่าที่มันเป็นระดับสีชมพูอ่ะมันมาซึ่งเปิดคลิปไม่ทัน <laughs> ถอเล่นไปก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะหมดเวลาซะก่อน ไปไปถึงถึงถึงเถอะถึงเถอะถึงโอเควิอ่านตัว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 วาร์ปตัววาร์ป เอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงขอร้องแหละอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งหายด้วยนะ อย่าเพิ่งหายนะโอ้โหแม่งเลย <laughs> จึ๊บโอ้โหหายไปแล้ว โอ้ยวู้เกือบไปถึง อ่าไหนไหนมาแล้วติดไม้ติดมือหน่อยก็ได้ โอ้โห โอ้โห มาเร็วเหลือเกินกินไม่ทัน โอ้ไม่ทัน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  ตัวไม่ค่อยโหดเลยโอ้ย เอาเจ็ดด้วย เจ็ดโหดกว่า เจ็ดแปดเลยเหรอ ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ย โอ้ย ไม่ค่อยเยอะเลยอะ ไม่คุ้มอะไม่ค่อยคุ้มเลยแย่ โอเค สองแสนสามแสนห้าหมื่นอันนี้เราก็อยู่กับเกมนี่นะเออผมลืม <laughs> อันนี้ก็อยู่กับเกมที่เราจะต้องช่วย พวก brainrot หนีจากสึนามิอัน น่ากลัว น่ากลัว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อน เอออะไรกัน โอเค เสี่ยงโอ้โหเสี่ยงเหลือเกิน โอเคครบยัง ห้าตัวครบแล้วโอ้โห แล้วนั่นมาอีกแล้ว โอ้ยหนอ อ่ามาตรงนี้ <laughs> ว้า เกือบไม่ได้กลับแล้ว <laughs> อุ้ยเจ็ดแสนเจ็ดแสน โอเค รอด ซีมีอีกเป้าหุ้ยเก้าแสน โอเคเดี๋ยวเตรียมกลับเดี๋ยวเตรียมกลับได้แล้วเตรียมกลับได้แล้ว รู้มาแล้วคุ้มแล้วอิ่มอิ่มเลยโอ้โหพุ่ง slow หน่อย slow slow อืมอ่าให้หน่อยก็ได้ให้หน่อยก็ได้เพราะว่าเราเป็นคนดีอ่าอันนี้ไป อันนี้ใช่ไหมอันนี้ก่อนอันนี้ด้วย เอาไป โอเค นะผมเป็นคนดีนะ <laughs> เนี่ยเร radioactive coin radioactive เรใช่ไหม radioactive event in สามสิบสองนาที อันนี้ปะ เป็นหกอ้าวแม็กแล้วเหรอ แม็กแล้วแม็กกันนะไม่ได้เลยเอาเปล่า ให้ ให้ให้นี่ เราให้เอาไหม <laughs> เราให้นะ เอาไหมเอ่ย อะไรอ่ะ ไม่เอาไม่เอา เอาไหม ให้ตัวหนึ่ง งั้นก็วันนี้เราก็ได้เป็นคนดีแล้ว <laughs> ได้บุญ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนต่างชาตินะก็ คุณถ้าคุณสามารถฟังภาษาไทยออกคุณก็คงรู้คุณก็รู้เลยนะครับว่าผมเป็นคนดี เออคุณแปลกๆเนาะพอคนดีบอกว่าตัวเองคนดีมันเหมือนคนไม่ดีเลย งั้นก็วันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ กดติดตามด้วยเด้อ ไม่กดติดตามกันเลยอ่ะมีแต่ดูอย่างเดียวไม่กดติดตามอ่ะโอ้เศร้า